สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ครับเอ่อระเวิงนะครับ ภาษาเองเรียกระเวิงแปลว่า
จ้ะ ละเวงค่ะ
เออระเวิงระเวิงคือที่มันกว้างๆเนาะ
จ้ะละเวก จ้ะ
เอ่ออยู่กับคุณอะไรครับ
ขวัญใจค่ะ
ขวัญใจเนาะตอนนี้เราเราลองลองลองแปลนเอ่อโทรศัพท์ลองหมุนรอบๆนะครับ โอ้ตรงนี้มันเราอยู่อยู่รอบเอ่อบึงเนาะบึง อันนี้เขาเรียกบึงอะไรครับ
บึงกอจ้ะบึง
บึงบึงกอเนาะ
จ้ะบ้านใหม่
พูดพูดโคราชได้ไหม
คุณใดจ้ะ
เออพูดโคราชดีกว่าเจ็บกกลิ้นครับ <laughs> เอ่อตอนนี้เรามาหากินของอร่อยครับ ตอนนี้เราอยู่บริเวณเอ่อ บึงกอนะครับ
บึงกอบ้านใหม่ก็บ้านสี่เหลี่ยมค่ะ
อ่ะทางนี้ก็เป็นบ้านสี่เหลี่ยม
ทางนี้เป็นบ้านสี่เหลี่ยมจ้ะ
สี่เหลี่ยมทางนี้เป็น
บ้านใหม่
นี่นี่เป็นวัดกอเอ๊ะวัดใหม่กอ
จ้ะ วัดใหม่กอจ้ะ
เพิ่นไม่ได้มีงานเนาะงานศพไหม
จ้ะวันนี้งานศพ
งานศพครับ ข้างหลังก็เป็นบึงมีสองบึงบึงยังใหญ่สวยๆครับ บางๆก็มาถ่ายรูปเมื่อกี้ผมถ่ายรูปไปแล้วสวยมาก วันนี้ก็แดดฟ้าครึมๆแล้วก็เหมือนจะเป็น background มีเมฆนิดๆหน่อยๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่คุณอะไรเนาะ
ขวัญใจ
ขวัญใจเอ่อคนข้างในผู้ช่วย <laughs> ชื่ออะไรนะ
<laughs> ปีชาค่ะ
ปีชา ตอนนี้เราก็มาหาทำหากินของอร่อย ทำอันนี้เขาเรียกขายอะไรนะ
กาแฟสด
กาแฟสด
จ้ะ
ขายอะไรอะไรเด้อครับ มี
มีกาแฟสดมีโกโก้มีชาเขียวชาไทยจ้ะ
อืมราคาเป็นยังไงราคา
ราคาอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทถึงสามสิบห้าบาทจ้ะ
อ้าวก็ราคาทั่วๆไป
จ้ะ
ถูกด้วย ฮะ
ราคาชาวบ้านกินได้
ราคาชาวบ้านกินได้เนาะ
ราจ้ะราคาแบบชาวบ้านชาวบ้านกินได้
อืม กาแฟนี่เขาเขาบอกเขาบอก กาแฟจะอร่อยเนี่ยมันต้องมีเขาเรียกอะไรเป็นแหล่งซึ่งกาแฟอร่อยเนาะไม่ใช่อยู่ๆไปเอาตรงไหนมาก็ได้ เหมือนก็ต้อง คัดสรรอย่างดี กาแฟเนี่ยเอามากันไหน คุณเออคุณพิชาเนาะ
ครับ
เอาเอามากันไหนครับกาแฟ
จากสวนที่ชุมพร
สวนชุมพรสวนเจ้าของเนี่ยเอาแสดงว่าเป็นคนคนชุมพรนี่ครับเนี่ย
จ้ะ
คนอีสานแต่ว่าไปได้มีที่ทางอยู่นั่น
อ๋อคนอีสานอ๋อจะมีที่ทางอยู่ก็นั่นแล้วก็ปลูกเองอ๋อ
จ้ะ ปลูกเองเอามาขายเองแล้วก็คั่ว
คนนั้นก็ ปลูกเองเขาเขาเขาดูตัวเขาดูตัวกาแฟหน่อยครับ
คั่วเอง
อ่ะอันไหน
อันนี้ก็ได้
อ่ะอันนี้เราทำขายแล้วเนี่ย
ค่ะอันนี้ทำขายเป็นซองค่ะอันนี้ครึ่งกิโล
อ๋อ สติมา เอ่อชื่อสติมาอันนี้ครึ่งกิโล
อันนี้อาจจะ อาจจะครึ่งกิโลหรือว่าสองสองขีดห้าสิบ
ประมาณจักบาทครับครึ่งกิโล ห้าสิบบาท
ไม่ใช่ค่ะ
ตัวนี้ยังไม่ได้เช็คราคาน้องเลย
ไอ้สองขีดห้าสิบ
อ๋อ
ราคาไม่ค่อยได้เช็คเลย
แต่ว่านี่เรารับมาเราก็มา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 บดขายเอง
อันนี้สองขีดห้าสิบ
ครับตัวนี้ของน้องชาย
มันมีแบบ
ของน้องชายอยู่ชุมพรเหมือนกัน
หนึ่งขีดสองขีด
อ๋อ
มีครึ่งกิโล
อันนี้เราก็สั่งน้องชายมาขายแล้วก็มาบดขายใช่ไหมแต่กาแฟเม็ดนี่ยังไม่ขายใช่ไหม
ครับ กาแฟที่ยังไม่
กาแฟดริปแบบนี้ยังไม่ขายใช่ไหม
ก็ติดต่อไปทางสติมาได้ครับ
อ๋อมาลองมาดูเพจสติมา
ครับ
โอกาส
ติมาขาย
เออไปซื้อมาเขาบอกกาแฟชุมพรเนี่ยอร่อยจริงไหม
ขาย อ่าเป็นเอกลักษณ์ครับ
เป็นเอกลักษณ์อ๋อ
สายพันธุ์ของมันของโร
ความเข้ม
ความเข้มอ่ะอันนี้ก็เออมันมีโรบัสต้ากับอะไรนะ
บัสต้า อาราบิก้า
อาราบิกาอันนี้เป็นของสายพันธุ์ไหนครับ
โรบัสต้าค่ะ
โรบัสต้า อาราบิกาโรบัสต้า
อันนี้โรบัสต้าจากชุมพร
จากชุมพรโอเคอยู่ตำบลอะไรอำเภอเอออำเภอ
เออท่า แพะ
ท่าแซะเนาะโอเคครับ ครับเรา คือเรื่องของเรื่องผมเคยมาครั้งหนึ่ง มากับลูกก็เออรสชาติโอเค อยู่กลางป่าแต่บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศดี คนก็จะทยอยมาตอนนี้ไม่มาเมื่อกี้คนมาเพราะเห็นผมสั่งออเดอร์นานเขาเลยกลับก่อนแล้วก็แล้วก็มานะครับ มาดูความเอ่อรสชาติเป็นไงบ้างครับขออนุญาตนะครับระยะห่างนิดหนึ่งครับ ผมสั่งอเมริกาโน่นะครับยี่ห้อควายป่า ม็อกอะไรผมอ่านภาษาอังกฤษ Mokka Pot แต่มีคำว่าสติมา
Mokapot ค่ะ บาย Coffee
Coffee
ค่ะ
นะครับ
ครับ
หรือว่า Mokapot Coffee เนาะ
จ้ะ
หรือถ้าเพจก็เพจควายป่า Mokapot โอเคครับ
ค่ะ ค่ะ ไฟป่า Mokapot กาแฟสดรถตู้
อันนี้ เอ่ออเมริกาโน่ผสมน้ำผึ้งเนาะ
ค่ะ
ผมน้ำผึ้งนิดนึง
นิดนึงเอ่อ คือถ้ามีความขมแล้วก็ใส่หวานนิดนึงมันจะน้ำผึ้งมันจะรสชาติหอมๆขึ้น
ขึ้นคอ
แต่สำหรับคนที่ เอ่อชอบประเภทขมๆเหมือนผมอะผมชอบกินสะเดาเลยชอบ
จ้ะ <laughs>
อืมต้องกินแล้วรับตานิดนึงให้มันแบบ เอ่อได้กินกาแฟได้กินน้ำผึ้งน้ำผึ้งผสมครับตอนนี้รู้สึกอืมโอเค ก็ คนขมๆชอบคนไม่ขมก็อย่ากินนะครับ เล็กน้อยก็คงไม่ไม่ชอบมั้งอันนี้ของ ของลูกสาวเลย
อันนั้นโกโก้ค่ะ
ของโกโก้ของของคนถ่ายของถ่ายกล้องนะครับ เห็นเมื่อกี้ไปชิมแล้วรู้รู้สึกมันนัว นัวใช่ไหมนัว
เหมือน ครีมเลย
นัวเขาว่านัวคืออะไร <laughs> นัวคือมันเข้มข้นเนาะโอเคครับอันนี้หวานผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ชอบเพราะนั่นก็ใครว่างๆก็แวะมาวันนี้วันเสาร์ที่ยี่สิบ ยี่สิบหกเดือน
มิถุนา
มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ก็ถามนิดนึงคุณปรีชาเปิดมานานยังครับ
นี้ได้เดือนกว่าแล้วครับ
เดือนกว่าเอ่อการตอบรับของ เอฟ ซี เป็นไงบ้างครับของ
ดีมากเลยค่ะ
ดีครับ
ดี
ดีเลยครับ ถือว่าดีครับ
ถือว่าดี เป็นกาแฟน้องใหม่คำว่าน้องไม่ใช่อายุนะน้องใหม่คือ <laughs> เพิ่งมาเปิดใหม่ถือว่าได้ตอบรับแต่ก็มีการ
ครับ
เอ่อก่อนมานี่มีการ จะถามยังไงหาแหล่งลูกค้าหรือว่า
ไม่เลย
หรือว่ามาวางอยู่ๆก็ คนเห็นผ่านไปก็ถ่ายรูปไปลงเฟซคนก็ตามมาใช่ไหมหลักการแค่ง่ายๆแค่นี้
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ
เอ่อ บ้านเองก็มีกาแฟสดก็มีอยู่ไม่ไม่กี่ที่เนาะตลาดที่หนึ่งอยู่แถวซอยสองที่หนึ่งเอ่อทางนี้จริงเครือข่ายมันเครือข่ายห่างๆกันมันก็จะดีคนอยู่ใกล้ตรงไหนก็ไปซื้อนะครับก็ให้กำลังใจชาวโนนสูงเศรษฐกิจได้หมุนเวียนนะครับเพราะนั้นก็เชิญชวนพี่น้องโนนสูงบ้านเองหรือคนละแวกใกล้เคียงผ่านไปผ่านมา พอเขามาก็คือถ้ามาจากดอนหวายก็มาถึงหมู่บ้านแยก แยกไม้กอตรงอนามัยศาลาหนึ่ง
ศาลาหนึ่งเขาเรียกศาลาหนึ่งตรงโรงเรียนโรงเรียนบ้านใหม่
เลยมานิดนึงก็จะ เลย เลยมานิดนึงก็จะเห็นบึงกอเนาะเลี้ยวซ้ายมาตรงไอ้เป็นไอ้อะไรรีสอร์ทอะไรเนาะ
ค่ะ
รีสอร์ทไอของบ้าน เป็นป่าป่าเนาะ <laughs> เรียงสอดหรือขอกออกมา ก็เป็นมาวัดใบกอ หรือง่ายๆก็มาวัดใบกอทะลุวัดใบกอผ่านรั้วเข้ามานี่ครับก็ก็มากินเลย บรรยากาศเย็นๆวันนี้อากาศดีนะครับ อากาศไม่ร้อนมาก มีเมฆนะครับ ครับวันนี้ก็ขอให้ร่ำรวยนะครับมาพบกับคุณอ่ะเดี๋ยวฝากฝาก
ค่ะ
เอฟ ซี นะ <laughs> คุณนี่ครับ
<laughs> ฝากติดตามเพจด้วยค่ะควายป่า
ใกล้ๆควายป่า
Mokapot Coffee ค่ะติดตาม
Mokapot Coffee
ค่ะ ค่ะ
นะครับราคาถูก
ควายป่าค่ะ
ควายป่า Mokapot
ค่ะ
เออถามไม่ยังกระเทินถาม
กาแฟสดรถตู้
ชื่อกาแฟโซโลตู้ควายป่าควายป่าควายป่าชื่อนี้ท่านได้จากใดมา
ค่ะควายป่า Mokapot <laughs>
<laughs>
เป็น
เป็นสโลแกนแบบไหนครับท่าน
ให้
เป็นไฟป่ามันไม่ได้โดนเจาะจมูกครับ
อ๋อใกล้ๆหน่อยได้ไหม
มันไม่ได้โซนสนสภา
<laughs> ควายป่าไม่ได้เจาะจมูก
ค่ะไม่โดนสนสภา
แสดงว่าเหมือนกับว่ามันมี
Freedom
free อ freedom อิสระเสรีไม่ได้ถูกจูงจมูก
ค่ะ
แสดงว่าเหมือนกับชีวิตเราอิสระหรือชีวิตใครที่อิสระอยากไปไหนก็ไปไม่ขึ้นกับอะไรทั้งสิ้นโอเคครับวันนี้ก็ได้แนวคิด
ใช่ ใช่ค่ะ <laughs>
แม้แต่ตัวกาแฟนะครับเราตั้งชื่อว่าสติมาผมสังเกตดูสติมาอ่าเพราะฉะนั้นก็กาแฟอร่อยนะครับเป็นกาแฟสดถ้าสนใจเอ่อมาฝากสั่งมา
ติดต่อก็ได้ค่ะ
อ๋อเพจสติมา
ติดต่อมาทางเพจเลยค่ะ
มาจากชุมพรนะครับเนี่ยกาแฟของของแท้เลย
ค่ะ
แล้วก็ก็ทำ
จากสวนของเราเลยค่ะ
อันนี้เราก็มามาใส่นี่เนาะ
อันนี้คั่วแล้วค่ะก็เลยมาใส่นี่
อันอันนี้เราขัวออคนละสีอันนี้ยังไม่ขัวใช่ไหมเขาดูนี่
ค่ะ ใช่อันนี้ยังไม่ได้คั่วค่ะ
อ๋อถ้าได้มาปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ถ้าได้มาก็จะเป็นแบบนี้
แบบนี้เนาะ
ค่ะ
พอขัวแล้วก็เป็นแบบนี้ขัวเอง
ค่ะคั่วเองใส่
เพราะว่า
ถ่าน
มันต้องแค่
เตาถ่าน
มันจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ตรงขัวด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถึงกาแฟดีขนาดไหนขัวใหม่ขัวระดับไฟแรงไฟอ่อนมันไม่เท่ากันก็
ค่ะ ค่ะ
รสชาติก็จะเปลี่ยนไปผมว่าจะถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ให้กำลังใจพี่น้องมาเองครับครับขอบคุณครับทั้งสองท่านสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ